ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนว่า 4-5 เดือนที่ผ่านมาผมเองก็ไปปฏิบัติภารกิจสำคัญนะครับก็เลยไม่ได้มี โอกาสในการมาทำคลิปหรือทำ YouTube ให้กับท่านผู้ชมที่เป็น FC ของผมที่ติดตามผลงานของผมนะครับแต่เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของแนวทางในเรื่องของดวงชะตาของคนที่เกิดใน12 ราศีต่างๆนะครับก็เป็นประจำทุกเดือนเลยทีเดียวนะครับหรือจะมีในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเล่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับก็จะมาทำคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลงานอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับเอาละในคลิปนี้ก็จะประเดิมเป็นเรื่องของ ดวงชะตานะครับถอดรหัสดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับหรือเกิดช่วงระหว่าง15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมถุนนะครับแต่ถ้าคุณรู้เวลาเกิดเอามาผูกดวงแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมถุนอย่างที่คุณเข้าใจนะครับฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนฉะนั้นเรามาดูว่าเรื่องราวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพุธแต่ดาวพุธเนี่ยมันดันโคจรในเรือนวินาศนะครับตั้งแต่วันที่7มิถุนายนนี้จนถึงปลายเดือนเลยทีเดียวฉะนั้นพอตกเรือนเสียหรือเรือนวินาศก็ตีโจทย์และตีความหมายว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะรู้สึกเซ็งเป็ดเซ็งห่านเบื่อเบื่ออยากอยากทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเหมือนอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนรู้จักที่ที่ติดต่อเราไม่ได้อารมณ์ของคุณจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ก็เป็นแค่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นก็คือไม่เกินสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวอารมณ์ตรงนี้ของคุณมันก็จะผ่านพ้นไปได้เองฉะนั้นถ้าคุณมี การวางแผนหรือการเดินทางไกลที่จะข้ามถิ่นข้ามประเทศในช่วงเดือนมิถุนายนนี้บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีเมถุนคุณสามารถที่จะแพลนโปรแกรมการเดินทางได้อย่างลงตัวเพราะโอกาสที่คุณจะได้เดินทางในช่วงระยะเวลานี้จึงเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนถึงแม้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันยังติดขัดยังติดนู่นติดนี่แต่อยากจะให้คุณสบายใจได้ถ้าคุณมีแผนโปรแกรมการเดินทางอยู่แล้วเนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะได้เดินทางไกลหรือเดินทางกระทันหันถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีความเบื่อความเซ็งต่างๆมันก็จะลดลงหรือบรรเทาเบาบางลงนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการเงินเนี่ยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะตำแหน่งการเงินดันไปตกในเรือนของการทำงานฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคุณยังมีงานการทำอยู่การเงินยังมีโอกาสที่จะได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับผมมั่นใจว่าการเงินของคุณในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้อาจจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นถึงแม้ก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดติดนู่นติดนี่ติดนั่นมันไม่ค่อยจะ smooth หรือค่อนข้างจะลงตัวมากมายนักรายจ่ายมีมากกว่ารายได้จึงทำให้การบริหารในเรื่องของการเงินของคุณ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะติดขัดหรือสะดุดอยู่แต่พอเข้าสู่ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าการเงินของคุณน่าจะคล่องตัวยิ่งขึ้นแต่เงินเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการให้จากคนอื่นๆแต่อาจจะมาจากเรื่องของการทำงานหรือการทำภาระหน้าที่ต่างๆซึ่งก็ถือว่าน่าจะพอหมุนได้พอที่จะ ขวนขวายในเรื่องนี้ได้อย่างคล่องตัวมากกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นการเงินในเดือนมิถุนายนนี้ยังพอไปได้ของมันนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างในเมื่อเงินดีงานก็น่าจะดีด้วยเพราะตำแหน่งดาวการงานของคุณคือดาวพฤหัสเนี่ยในปัจจุบันโคจรในเรือนชะตาของตนเองและอยู่ ในตำแหน่งที่ดีคือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเยี่ยมในบรรดาดวงดาวทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นการที่ดาวการเงิน ดีการงานดีดาวการงานคือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาและจะอยู่ยาวไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเป็นอย่างน้อยนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้งานของคุณมีความเสถียรและมีความมั่นคงถึงแม้จะมีดาวอังคารเจ้าเรือนอริไปตกในเรื่องของการงานแสดงว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเนี่ย1ยุ่ง2ต้องแก้ไขหรือ3ทำงานในเนื้องานมากกว่า1งานหรือ1หน้าที่ก็ได้แต่อยากจะให้กำลังใจนะครับถ้าคุณยังมีงานการทำอยู่ในปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่า คนทำงานในตอนนี้ยังมีรายได้จุนเจือครอบครัวนะครับยังพอไปได้อยู่ถ้าตอนนี้ใครตกงานหรือใครหางานเนี่ยผมถือว่าในเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักแต่ชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของการงานในดวงชะตาของคุณตอนนี้ยังโอเคอยู่มากนั่นก็แปลความหมายว่างานของคุณยังมีโอกาสทำงานได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยไปอีกประมาณปี2ปีเลยทีเดียวโดยที่ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องตกงานหรือจะต้องเปลี่ยนงานใหม่หรืองานมันอาจจะ ทำงานแล้วไม่สบายใจถ้าคุณยัง มีความอดทนยังต้องการทำงานอยู่หรือยังที่จะมีงานการทำอยู่ผมมั่นใจว่างานของคุณในตอนนี้ยังถือว่าพอไปได้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ดวงความรักของคุณก็คือดาวพฤหัสเหมือนกันนะครับดาวพฤหัสตอนนี้ก็อยู่ในเรือนกัมมะแสดงว่าถ้าคุณมีแฟนคุณมีคู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณดีมากๆหรือแฟนหรือคู่ของคุณอาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของเนื้องานหรืองานที่คุณทำด้วยนะครับบางคนขายข้าวแกงหรือทำมาค้าขายก็มีทั้งคุณเองและตัวของแฟนอาจจะมาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการค้าการขายด้วยก็ถือว่าชั่วโมงนี้ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนกำลังจะมองกำลังจะหาอยู่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณจะเจอก็เจอในสถานที่ที่คุณทำงานในสถานที่ที่คุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มากคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่ถูกสเปคหรืออาจจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจก็ลองเปิดใจดูนะครับก็ถือว่าในเรื่องของความรักชั่วโมงนี้ถือว่าค่อนข้างจะ ดีเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงโชคลาภกันบ้างตำแหน่งดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวอังคารช่วงนี้ดาวอังคารโคจรตกในเรือนกัมมะกัมมะแปลว่างานแปลว่าหน้าที่ ฉะนั้นตอนนี้ดวงโชคลาภของคุณมันมาจากเรื่องของเนื้องานงานของคุณตอนนี้มีความเสถียรมากมีความมั่นคงมากฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของการตกงานเลยและผมก็มั่นใจว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการงานซะด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรืออาจจะปรับหน้าที่ให้คุณเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นแต่ถ้าคุณกำลังหางานใหม่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ทันทีในเดือนมิถุนายนนี้หรือได้สตาร์ทในเดือนนี้เลยทีเดียวนั่นแปลว่าความโชคดีอาจจะไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเท่านั้นแต่ความโชคดีอาจจะหมายถึงเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะในตอนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีโชคจากเรื่องของธุรกิจและเรื่องของการงานอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนคือคนรอบข้างครับตำแหน่งดาวอาทิตย์หรือคนรอบข้างตอนนี้ตกเรือนวินาศของคุณนั่นก็แปลว่าคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องญาติ อาจจะไม่ดีนักหรือมีเรื่องให้คุณต้องเข้าไปยื่นมือยื่นไม้เข้าไปช่วยเหลือหรือมีปัญหาที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขให้ทันท่วงทีนั่นก็แปลว่าคนรอบข้างตอนนี้อาจจะไม่ได้ดีต่อคุณแต่คุณอาจจะดีสำหรับพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นไปได้หรือคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจวิตกกังวลเครียดหรือติดขัดหรือติดปัญหามีเรื่องขัดแย้งก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับหลังพ้นกลางเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้วดาวอาทิตย์หรือดาวที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างก็จะมาทับในลัคนาราศีของคุณก็มองว่าในเวลานั้นก็น่าจะดีหรือน่าจะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันหากคุณมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับส่วนเรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในตอนนี้ก็มองดูว่าคงไม่น่าจะรุนแรงแต่หลังจากวันที่1จนถึงวันที่7จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะดาวความรักของคุณตกเรือนเสียแต่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องรุนแรงอะไรมากมายนักนะครับแต่ถ้าพ้นในช่วง7วันดังกล่าวในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้เรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บป่วยหรือเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลใจอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนได้ เข้าใจแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับรับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนด้วยประสบการณ์ในวงการกว่า 20 ปีนะครับ หากคุณต้องการคำทำนายหรือต้องการหมอดูที่ชัดเจนติดต่อหาผมโดยตรงทันทีเลยนะครับอย่าลืมนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่ผิดพลาดในการติดตามคลิปของผมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ